怪物 สัตว์ประหลาด 听小老鼠说，河边有个怪物，没有牙，全身光溜溜的没一根毛。ฉันได้ยินเสือน้อยพูดว่ามีสัตว์ประหลาดอยู่ริมแม่น้ำ ไม่มีฟัน ทั้งตัวของเขาเปลือยเปล่าไม่มีขน 小兔吓得直发抖。不过，它还是想亲眼看看怪物的模样。กระต่ายน้อยตัวสั่นด้วยความตกใจ อย่างไรก็ตาม กระต่ายยังคงต้องการจะเห็นสัตว์ประหลาดด้วยตาของเขาเอง 大熊，你敢去河边看怪物吗？小兔指指河边的方向。คุณหมี คุณกล้าไปที่แม่น้ำเพื่อดูสัตว์ประหลาดไหม กระต่ายน้อยชี้ไปทางแม่น้ำ 那快走吧。งั้นก็รีบไปกันเลย 忽然，小兔害怕地大叫：“我看见怪物了！哦，眼睛又肿又大，是吗？
ทันใดนั้นกระต่ายน้อยก็ตะโกนด้วยความกลัว ฉันเห็นสัตว์ประหลาดแล้ว โอ้ ตาโตและดุร้าย จริงเหรอ 大熊把小兔抱得更紧了，因为它的心跳得厉害。大熊问：“你是说草丛里那只超级大牛蛙吗？”คุณหมีกอดกระต่ายน้อยแน่นขึ้นเพราะหัวใจมันเต้นแรง คุณหมีถามว่า คุณกำลังพูดถึงกบยักษ์ในกอหญ้าใช่หรือไม่什么？蛙？是只蛙？小兔头一歪，好像又昏了过去。อะไรนะ กบ มันคือกบเหรอ กระต่ายน้อยเอียงศีรษะราวกับจะเป็นลมอีกครั้งหนึ่งถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม นะครับ